เอาละค่ะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเพิ่มสินค้าที่มีหลายแบบนะคะ ตัวอย่างเช่น ตรงนี้นะคะ เราก็เลือกแบบของสีของสินค้าได้ ส่วนมีวิธีการทำยังไงนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเพิ่มสินค้าที่มีหลายแบบนะคะ การเพิ่มสินค้าที่มีหลายแบบหลายตัวเลือกนะคะ เราจะมาที่เมนูนะคะ สินค้าเราจะมากำหนดคุณสมบัติของสินค้าก่อนนะคะ คลิกที่คุณสมบัติค่ะ ตัวนี้เป็นการเพิ่มคุณสมบัติใหม่นะคะ เราจะใส่คุณสมบัติ color ซึ่งเป็นสีนะคะ แล้วก็คือสี เสร็จแล้วเราก็เพิ่มคุณสมบัติเข้าไปค่ะ เราก็จะได้คุณสมบัติที่เป็น color ขึ้นมาในช่องนี้แล้วนะคะ เราก็คลิกที่ตั้งค่าข้อตกลงและเงื่อนไขค่ะ กำหนดคุณสมบัติสีเข้าไปค่ะ black สีดำค่ะ อันนี้ก็เป็นสีดำนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มข้างล่างก็คือเพิ่ม color ใหม่นะคะ ก็จะได้สีดำมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เพิ่มสีต่อไปนะคะ สีนี้เราต้องไปออกแบบรูปภาพสินค้าให้ให้ก่อนนะคะ ว่าเราจะมีสีอะไรบ้าง สีชมพูนะคะ นี่ก็สามารถ copy มาช่องอธิบายข้างล่างนะคะ แล้วก็เพิ่ม color ใหม่เข้าไปนะคะ ต่อไปสีที่สามนะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ อันนี้เป็นสีที่เรามีสินค้านะคะ เสร็จแล้วก็เพิ่มลงไป เพราะนั้นคุณสมบัติที่เรากำหนดนะคะ ก็มีสีขาว สีชมพู แล้วก็สีดำนะคะ เดี๋ยวขอแก้ไขนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ให้เป็นตัวใหญ่ละกัน B แล้วก็อัปเดต นะโอเค คราวนี้เราก็กำหนดคุณสมบัติให้กับสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ไปเพิ่มสินค้าค่ะ ไปที่หน้าสินค้าแล้วก็เพิ่มสินค้าค่ะ สินค้าที่เราจะเพิ่มนั้นนะคะ ก็คือเมาส์นั่นเองนะคะ พิมพ์ชื่อสินค้าเข้าไปค่ะ ตรงนี้ก็ใส่รายละเอียดสินค้านะคะ พิมพ์รายละเอียดของสินค้าเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะ เราเลือกเป็นสินค้าที่มีหลายแบบนะคะ มันจะขึ้นข้อมูลให้เรากำหนดคุณสมบัตินะคะ ก็มาที่คลังสินค้าใส่รหัสสินค้านะคะ อ่ะ เรามาเพิ่มคุณสมบัติตรงนี้ก็ได้ค่ะ Color ที่เราได้กำหนดเอาไว้แล้วนะเราก็จะได้คุณสมบัติเป็น Color เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลือกทั้งหมดแล้วกันให้โปรแกรมค้นหา Color ที่เราได้สร้างคุณสมบัติเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็บันทึกคุณสมบัติต่อมามาดูรูปแบบค่ะ แล้วก็ generate นะคะ ก็จะเห็นว่าคุณสมบัตินั้นถูกดึงขึ้นมาตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ไปแก้ไขคุณสมบัติที่หนึ่งสีดำนะคะ เราก็เพิ่มรูปภาพของสินค้า เพิ่มราคาที่ต้องการก่อนนะคะ สมมุติเราใช้ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคาขายตามเวลาก็เป็น สามร้อย นะคะ สินค้าที่มีอยู่นะคะ มีสินค้าอยู่ น้ำหนักของสินค้านะคะ อันนี้ก็ใส่น้ำหนักลงไป ศูนย์จุดสอง นะคะ ความยาว สิบสองจุดสาม กว้าง หกจุดหก แล้วก็สูง หกจุดแปด นะคะ อันนี้เราก็จะได้อ่ะอย่าลืมนะคะ ใส่อัปโหลดรูปภาพสินค้าเข้าไปด้วยนะคะ เมื่อกี้สินค้าที่เป็นสีดำนะคะ ก็ใส่รูปภาพนี้ พอดีเราได้อัปโหลดมาไว้แล้วนะคะ เราก็เพิ่มสินค้าได้เลย ต่อไปค่ะ สีชมพูก็แก้ไขเพิ่มรูปภาพสินค้าสีชมพูนะคะ ส่วนคุณสมบัติก็ตามที่ด้านบนเลยนะคะ เหมือนกับด้านบน สีขาวเหมือนกันค่ะ แล้วก็แก้ไขนะคะ รูปภาพเราก็เปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ ส่วนคุณสมบัติอื่นๆก็เหมือนกับด้านบน เสร็จแล้วเราก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงค่ะ ต่อมามาดูขั้นสูงนะคะ มีอะไร อ่ะ ไม่มีนะคะ สินค้าที่เชื่อมโยงก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะแนะนำสินค้าอะไรที่มีอยู่นะคะ ตัวอย่างเรามี อีบุ๊ก อยู่ ก็แนะนำ อีบุ๊ก ไปก่อนนะคะ สามรายการก็พิมพ์เข้าไปใหม่ได้นะคะ อีบุ๊ก E ขีด B O K อีบุ๊ก โอเค เราอาจจะแนะนำสินค้าอยู่แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมตรงนี้นะคะ เราก็เพิ่มเป็นอุปกรณ์อื่นๆ แคตตาล็อก ตรงนี้เอาออกนะคะ หมวดหมู่ ส่วนแกลเลอรี่สินค้าเราก็จะเพิ่มรูปภาพของสินค้าที่จะให้โชว์นะคะ กด Control นะคะ กด Control ได้ แล้วก็รูปภาพอีกรูปภาพหนึ่งเป็นรูปภาพนี้ แล้วก็เพิ่มไปที่ไฟล์นะคะ ส่วนรูปภาพที่โชว์สินค้าเราก็เลือกหนึ่งรูปภาพนะคะ แล้วก็ใส่รูปภาพสินค้าตรงไปตรงนี้ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ ป้ายกำกับ แล้วก็ใส่ป้ายกำกับก็เป็นเมาส์นะคะ อ่า แล้วก็เมาส์คอมพิวเตอร์ เมาส์ gaming ค่ะ นี่นะคะ Enter เข้าไปเพื่อให้สามารถค้นหาข้อมูลจาก Google ได้ง่ายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็เผยแพร่ค่ะ เอาล่ะ คราวนี้เราไปดูตัวอย่างของร้านค้าสินค้าที่เราได้แอดเข้าไปค่ะ คลิกที่ดูร้านนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาแก้ไขตรงนี้หน่อยนิดหนึ่งค่ะ สินค้าคงคลังนะคะ เราก็เพิ่มจำนวนจำนวนสินค้าก็หนึ่งร้อยชิ้นนะคะ ถ้าเหลือยี่สิบชิ้นก็ให้กำหนดนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยบันทึกนะคะ ถ้าเราไม่ใส่จำนวนตรงนี้เข้าไปนะคะ จะทำให้ขออนุญาตโค้ดนิดหนึ่ง ถ้าเราไม่ใส่จำนวนตรงนี้เข้าไปนะคะ จะทำให้สินค้าหมดสต็อก เพราะนั้นกลับมาแก้ไขจำนวนของสินค้าตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่อยอัปเดตนะคะ อัปเดต เดี๋ยวกลับไปตรวจสอบร้านค้า ดูร้านค้าอีกสักนิดหนึ่งค่ะ โอเค ก็จะเห็นว่าเมาส์ gaming มาแล้วนะคะ แล้วก็เปิด คราวนี้เราก็เลือกสินค้า อ่ะ เดี๋ยวนะคะ ถ้าเจอปัญหาอย่างนี้เราจะเห็นว่าเรากำหนดสินค้าอยู่แค่อันเดียว แล้วโปรแกรมไม่ไม่รันให้เราก็ไปแก้ไขตรงนี้นะคะ แผนควบคุม เสร็จแล้วเราก็ไปเพิ่ม ไปแก้ไขสินค้าตรงนี้นะคะ เข้าไปที่แก้ไข แล้วก็เลือกคุณสมบัตินะคะ เลือกรูปแบบ รูปแบบเมื่อกี้ที่แสดงเห็นว่ามีแค่แบ็คนะ ก็มาแก้ไขตรงพิงค์นะคะ พิงค์นี้เราก็ใช้น้ำหนักเหมือนกันนะคะ ไป copy จากแบ็คแก้ไข ตรงนี้นะคะ ศูนย์จุดสอง สิบสองจุดสาม หกจุดหก แล้วก็ หกจุดแปด ราคาก็ใส่นะคะ ราคาทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ บาท ขายไป สามร้อย น้ำหนัก ศูนย์จุดสอง สิบสองจุดสาม หกจุดหก แล้วก็ หกจุดแปด นะคะ อันนี้ก็เหมือนกับกลุ่มภาษีเหมือนกับด้านบน ส่วนไว้ก็เหมือนกันนะคะ มาแก้ไขทีละตัวกันเลย <laughs> ราคาที่ต้องการ สามร้อยห้าสิบ นะคะ ราคาขาย สามร้อย น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง นะคะ สิบสองจุดสาม แล้วก็ หกจุดหก แล้วก็ หกจุดแปด นะคะ ตรงนี้เหมือนกับด้านบน เหมือนกับด้านบน บันทึกการเปลี่ยนแปลง เอาล่ะ คราวนี้เราไปดูว่ามันยังคงแสดงผลถูกต้องหรือยังไปดูที่ร้านค้านะคะ แล้วก็เลื่อนมาหา Mouse Gaming นะคะ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาดูนิดนึงนะคะ เลือกราคา ขึ้นมาทั้งสามช่องแล้ว พิงค่ะ พิง มีสินค้าอยู่นะคะ ก็มาที่รูป right ไว้ ไว้สีขาว แบ็คสีดำนะคะ โอเค ก็เรียบร้อยแล้ว นี่คือ อ่า การเพิ่มสินค้าที่มีหลายแบบนั่นเองค่ะ